ทุกคนดู ดูนะคะ ดู กี่ดอก 1 2 3 4 5 6 7 ดอกหรือเปล่า ไปค่ะ เก็บ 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 นี่ค่ะ ทำไมถุงมันหมานจังเลยคะทุกคน เอาถุงออกมาเนี่ยหมานมาก โอ้โห ทุกคนดู ป๊าดแม่ สวยมาก ปิดไว้ นี่ ป๊าดพี่น้อง สวย สวยมาก ป๊าดพี่น้องคะ สวยมาก เก็บ เก็บจ้า โอ้โห ทุกคนสวยงาม โอ้ยสวยงาม ถุงหมานหลาย หมานหลายหลายไหม โอ้ยข่อยงึด นี่ นี่เลยจ้ะ ว้าวสวยมาก สวยมากจ้ะพี่น้อง ได้ตั้งหลายดอก ได้หลายดอกมาก ตาก็ยังมองไป นี่ อันนี้แก่แล้ว อันนี้แก่แล้วจ้ะ ไปใส่ถุงกันค่ะ ดอกแรกมันหมานจ้า โอ้โห ดูดอกสวยมาก นี่ดูเชื้อ ดอกสวย นี่ได้สองดอก สองดอกจ้า วันนี้ฝนตกนะคะ ดูป่าชื้นค่ะ ดีใจมากเลย ฝนตก ดีใจเพราะว่าเห็ดก็ขึ้นแล้ว สวยงามจ้า อันนี้สงสัยดอกที่ว่ามันเกิดตอนฝนไม่ตกอ่ะ พอได้แกง ถือว่ามาสำรวจป่าเห็ดกันก่อนเนาะ เพราะแถวเจ๊เนี่ยมันยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่ อันนี้เห็ดหยังน้อนี่พี่น้องค่ะ โอ้ยแมนตัวนี่ นี่แมนอยู่ นึกว่าบ่แมนเด้ นึกว่าไม่ใช่นะจ๊ะได้3ดอก มีร่มมีน้ำ <laughs> ตะกร้าแสนแสบของเราว้ายทุกคนนั่น อีกดอกนึงไหม นั่นน่ะอีกดอกนึง โอ้ที่เห็นเมื่อกี้นี้ โอ้ยเนาะ มันมีแต่แมงกินทุกคน เป็นโพรงเลย เดี๋ยว เช็คเอาดอกไปทุกคน ดอกได้อยู่จ้าเอาต้นไว้เนาะสวย สวยงามค่ะทุกคน สวยมาก อันนี้เห็ดอะไรคะนี่ นี่เห็ดอะไรคะทุกคนเอ้ยเห็ดอีหยังก็ เห็ดอีหยังคะ <laughs> อันนี้เหมือนเห็ดผึ้งหวานค่ะ เนี่ยเหมือนกำลังออกนี่ค่ะ เหมือนกำลังออกเลยดอกตุมุตุมิ อย่างนี้เราสามารถเข้ามา เก็บทุกเย็นได้เลยค่ะทุกคน อาจจะไม่ได้แบบเยอะแยะถึงกระหาบเหมือนคนอื่นเขาเนาะ แต่ก็พอมีให้เก็บอยู่จ้า เอ้าเดินผ่านมาได้ยังไงอันนี้ นี่ อันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะทุกคนนี่ นี่ดอกเห็ดผึ้งหวานคือกันแต่ว่า ขามันจะเป็นจุดๆหน่อย นี่เนาะ กินได้จ้ะ นี่ทุกคนสวยมาก ดอกสวยงาม นี่ มันก็จะขึ้นแล้วมันขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะทุกคน ตอนนี้ได้ฝนด้วยเนาะ ได้ฝน2 วันแล้ว ดีใจมากเลยฝนตก หญ้าจะได้ไม่แห้งเนาะ สวย แต่ว่า สภาพฝนมันยังไม่แห้งยังไม่เปียก ถึงข้างล่างดีนะคะทุกคนข้างล่างใต้มอสอะไรเงี้ยค่ะ โอ้ย คลานเก็บเลยจ้าเจ้นะ คลานเก็บเลยจ้าเดี๋ยวดอกนี้ มันอยู่ข้างหลังต้นไม้ทุกคน เจ้มองไม่ค่อยเห็น เดินผ่านไปแล้วก็วนไปก็วนมา นี่ดู ดอกนี้แทบไม่เห็นเลย นี่ เอานี่ มอมเชียวทุกคน อันนี้มอมเลย อุ้ยหัก ปิดไว้จ้ะ มอมเลยจ้ะเอาไว้ไปรวมกันตัดขาจ้ะ มีแต่แบบรุ่นแบบนี้เลย รุ่นแบบ เอาดอกได้อะไรเนี่ย มันแม่นบ่ล่ะพี่น้องคะ มันแม่นบ่ล่ะ ไหนดู มันแม่นบ่ล่ะพี่น้อง เอานึกว่าขาเห็ดมันเป็นหินตัวนี้ นี่ โอ้ยมันแมนตัวนี้ โอ้ยมันใช่ค่ะทุกคน มีอีกบ่ค่ะ มีอีกบ่ เปิดข้างๆหน่อย มันแมนบ่ล่ะ เอาอันนี้เสีย อันนี้เสีย เอาอันนี้อีหยังนี่ ตรงนี้เขาเป็นยังไงของเขา โอ้ มันใช่แต่มันแก่แล้วจ้ะ มันใช่จ้ะ ใช่ใช่ ตอนนี้นี่ นี่ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหม เห็นหรือเปล่า เอากล้องนิ่งๆให้เห็น ไม่เห็นนะ ไม่น่าจะเห็นนะ เดี๋ยวนะ นี่จ้าทุกคน นี่ โอ้ยทำไมมันมีดิน นี่ โอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวดูดอกก่อน ดอกก็ไม่ได้จ้า โอ้ยเขามาแอบอยู่ก็ยังอุตส่าห์เห็นเขาเนาะ โอ้ย เอายังไปไม่ถึงไหนเลยค่ะทุกคน ยังย่องย่องกันอยู่แถวนี้อยู่ เดี๋ยวไปดูในร่มหญ้าสิมีไหม ในร่มหญ้าเนี่ย ดู ปิด โอ้โห สวยมาก ดูขาค่ะ นี่ อ่อนงาม นี่อยู่แบบนี้เลยนะคะทุกคน อยู่แบบให้เห็นเลยอะ่ะ สวยมากค่ะดอกนี้ โอ้ยดอกงามดอกอวบ เดี๋ยวไปดูอีกดอกหนึ่ง ได้บ่ล่ะ เนี่ยทุกคน เอา โฟกัสกับเห็ดนะคะทุกคน นี่ อยากให้ดูจ้า ได้บ่นอนี่ โอ้ยทุกคนดู ดอกเนี้ย เอาดอกไปค่ะ ได้แต่ดอก สวยๆแต่ว่ามันมีหนอน ไปจ้ะ เมื่อกี้เจ๊มองเห็นดอกนี้ ดอกใหญ่ดอกเดียวเนาะ ก็เลยว่าจะขึ้นมาดู ปรากฏว่า เจอลูกๆของเขาด้วย อันนี้แมนบ่ล่ะ อันนี้ใช่ไหมคะทุกคน นี่ เอ้า ใช่นะเนี่ย ใช่ใช่ค่ะ เดี๋ยว ปีนภูเขาขึ้นมา สูงมากค่ะทุกคน ใส่บูทนะคะทุกคน เวลาเราขึ้นเขาอะ บูทที่แบบว่ามันมีฟันจับหญ้า แหลมๆหน่อยอะจะได้ไม่ลื่นเนาะ โอ้สวยมากค่ะทุกคน สวยค่ะ เนี่ยดู สวยมาก โอ้ย โอ้โห สวยจ้ะ เดี๋ยว คุณแม่ไม่รู้ได้หรือเปล่า ไปดูคุณแม่ก่อน โอ้ยคุณแม่ไม่ได้แล้วจ้ะ ขาแน่นอยู่แต่ว่าไม่เอาเนาะ เอาไว้นี่แหละค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปเก็บ ดอกนี้ ดอกตะมุตะมิยังสวยงามทุกคน เดี๋ยวไปแกงวันนี้ไปแกงเพราะว่า มีญาติมาที่บ้านเนาะ นี่ค่ะ สวยค่ะสามดอก สวยงามจ้าเอาจ้ะ สวยงามเรียงรายกันอยู่ ต้องค่อยๆเดินดูทุก ตารางนิ้ว <laughs> เห็ดผึ้งหวานนะคะ ต้องดู มันเป็นสีเหมือนคล้ายๆมอสมากอะ นี่ฮะ สุดสวยค่ะ นี่เลยจ้ะ สวยมาก โอ้โหทุกคน โอ้โห ขาสุดสวยมากเลยค่ะ นี่ สวยมากค่ะ โอ้โหขาน่ะ โอ้ดอกยังสวยอยู่เลยค่ะทุกคน ปิดไว้ค่ะ นี่สองดอกได้หนึ่งแกงเลย ใหญ่มาก โอ้สวย สวยมากค่ะทุกคน เน้นจ้า เน้นจ้ะ โอ้สวย สวยมาก โอ้ สวยมากค่ะทุกคน นี่ สวยๆจ้ะ นี่จ้ะ ฟ้าก็มืดมิดเลยนะจ๊ะ โอ้โหมันแห้งทุกคน มันแห้งเอาไป สวยจ้ะ เสียงนก เสียงนกเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ เหมือนเขาดีใจอะ่ะเหมือนฟ้าจะสว่างอะไรเงี้ย มอสนุ่มมากค่ะ นี่ อุ้ย เหมือนแบบคนเอามาวางตั้งไว้เลยเนาะ สวยมาก โอ้โห สวย สวยจริงๆ เอาไปรวมกันค่ะ อึบ อึบ มันก็จะได้บ้างไม่ได้บ้างแหละค่ะทุกคนเนาะ อยู่ที่ ความแบบว่า สภาพกล่องของเห็ดอะเนาะ นี่สวยมาก ดูจ้ะ สวยมาก มีไหม เจออีกไหมคะทุกคน เจออีกไหมคะ มีอีกบ่ มีอีกบ่เนาะ แถวนี้ ได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วค่ะทุกคน โอ้ยเกือบพลาด โอ้ยเนาะ โอ้ย มอสมันบังอยู่ เราก็มองไม่เห็นเนาะ โอ้ยมีแต่ดอกสวยๆค่ะ มีแต่ดอกหนุ่มๆเลย แล้วก็ กลับจ้า พามาสำรวจเห็ดป่าผึ้งหวาน นี่ค่ะ โอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆอึบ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  นี่ค่ะ โอ้โห อันนี้แบบพลาดอะทุกคน อันนี้แก่หรือเปล่าไม่รู้ ว้ายมันแก่แล้วทุกคน เสียดาย อันนี้ พอดีเจ๊มาเดินแล้วมันเดินไม่ถึงไง ก็มาเดินหาดูแหละค่ะ แต่ว่าเราบางทีเราเดิน มันเดินไม่ถึงอะ ไม่ถึงสถานที่ อึบอึบ นี่โอ้โหแก่แล้วทุกคน แก่แล้วเอาไว้เป็นเชื้อ เอาไว้เป็นเชื้อจ้า <laughs> แต่ก็ได้คุยในคลิปเลยค่ะเป็นเพื่อน ไม่งั้นเงียบเหงานี่ดู โอ้ย นางบอบบางมาก นางบอบบางกำก็ไม่มิดบอบบางเดือเกิน <laughs> เดี๋ยวนี้โอ้ยโอ้ยตุลุกตุก เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยว เอาดินเอาแบบนี้ไว้ ยังไม่ได้ตัดขาเห็ดเลยเนาะ ไปต่อจ้ะ นี่ดู หันต่อโอ้ย สวยงามจ้ะ สวย หลายท่านถามเจ้ว่า เจ้เก็บเห็ดขายไหมคะ อะไรอย่างงี้ค่ะเจ้ไม่ได้มีเห็ดแบบเยอะจนแบบว่า เอาไปขายเนาะอาจจะแบ่ง ให้เพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย 4-5 โล10 โล20 โลอะไรเงี้ยค่ะแล้วแต่เห็ดได้ค่ะ มีค่ะมีคนอยากได้นะ อะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะให้ค่าเหนื่อยเรานะคะทุกคน ได้ยินเสียงรถไฟไหมทุกคนอุ้ย นกตกใจหมดเลย ดูป่ามันเปียกทุกคน นะ โอ้ย โอ้ยดู รถไฟ ทำไมมีรถไฟด้วย สวยจังทุกคน โอ้ไม่ได้เอาตะกร้ามาเดินแบบเดินดู รอบๆก็เจอนะคะก็เลยไม่ได้เอาตะกร้ามาเนาะ เดินดูรอบๆก็เจอไป โอ้ยเจออีกแล้วค่ะทุกคน เจออีกแล้วเดี๋ยว ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าทุกคน นี่เดี๋ยว โอ้ย โอ้อันนี้แก่ ใช่ค่ะทุกคนโอ้เจออีกแล้ว เสียงรถไฟ เปิดดังมาก นู่นทุกคนนู่น อุ้ยอุ้ยตกหลุมแล้วหนึ่งทุกคน <laughs> ได้ยินไหมคะโอ้ยเจอตกหลุมพรางโอ้ย ตกหลุมพรางเห็ด นี่ โอ้ยเจออีกดอกแล้วทุกคน เจอดอกนี้แล้วก็อีกดอกหนึ่ง เดี๋ยว นี่เห็ดอันนี้สวย อร่อยเนี่ยแบบเนี้ยอร่อยเดี๋ยวให้ดู โอ้โหดู นี่ อร่อยมากทุกคน กรุบ ทำไมไม่เห็นเห็ดขาลายเลยคะทุกคน เดี๋ยวเจ๊เห็นอีกดอกหนึ่ง โอ้ยทำยังไง เต็มมือ เต็มไม้เต็มมือนะจ๊ะ เดี๋ยวไหนทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นบ่เดี๋ยวตกหลุมอีก นั่น ถ้าไม่เดินอ้อมแบบนี้เราก็จะไม่มีสิทธิ์เห็นเขาเลยทุกคน เราต้องเดินอ้อมซ้ายอ้อมขวา นี่จ้ะ โอ้ยสองดอก สองดอกเดาว่า อาจจะไม่ได้นะคะสองดอกนี้ อาจจะไม่ได้ค่ะ แม่นอีหลีบ่ได้อีหลีค่ะ มันแก่ทุกคน เป็นแฝดเสียดายมากเลย บ่เป็นหยังค่ะไป เราเอาไปพวกนี้ไปใส่ตะกร้ากันค่ะ ไปไม่ถึงตะกร้าสักทีค่ะทุกคน ยังแวะอยู่ ยังแวะเห็นดอกสองดอกอยู่ เดี๋ยวเห็นตรงไหนอีกนะเมื่อกี้ ทุกคนหาช่วยหน่อยไซส์ละ ไซส์ละบาทนี้ เห็นอยู่แวบๆเมื่อกี้ ได้หรือเปล่า เสียดายสองดอกเมื่อกี้นะคะ <laughs> ไม่ได้นี่ ได้บ่นอนี่ดอกนี่เนาะ ได้บ่ล่ะค่ะ อุ้ยมันลวงตาตัวนี้มันเป็น เห็ดพิษทุกคนบ่ได้จ้ะบ่ได้เห็ดพิษจ้ะ บ่เห็น โอ้ยเนาะมันอยู่ในนี้เนาะ โอ้ย อยู่แบบนี้เลยบ่จ้ะ อยู่แบบนี้เลยเหมือนมันโดนความแห้งมาทุกคน หนอนก็จะชัยเนาะ ดอกเบามากแบบนี้มีหนอนหรือเปล่า โอ้ย โอ้ยดอกมันแก่ ดอกมันแก่ เดี๋ยวเราเอาไปตรงนี้มันมีเชื้อแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปวาง อีกที่หนึ่งเชื้อเขาจะได้แบบไป หลายๆพื้นที่ค่ะ โอ้แบบสีสดมาก โอ้โห เห็ดนี่อร่อย โอ้โห รากเขาลึกมาก อันนี้ยังอ่อนๆอยู่เลยทุกคน เนี่ยอยากได้แบบนี้ ที่ป่าที่นี่หายากนะคะ ทางอื่นเจ๊เห็นเขาเก็บได้เยอะมากแต่ว่าที่เจ๊เนี่ยมันหายากจริงเนาะ แบบนี้อร่อยนะ มันแข็งดอกมันแข็งแล้วเวลาเราแกงเปิดแกงอะไรโอ้โหมันกรุบดีทุกคน นี่อีก นี่ค่ะ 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 เฮ้ยมีทากด้วยทุกคนตกใจเบิด โอ้ยให้ทากกินเนาะ เอาให้พี่ทากกินค่ะตัวนี้เนาะ ไป เราไปต่อจ้ะ นี่ค่ะทุกคน เกือบเต็มแล้วค่ะ หนักมากแล้วค่ะหนักตึ้งเลย หนักจริงๆจ้ะ ไปเดี๋ยวเราไปเดินอีกโคกหนึ่งจ้ะ ตรงนั้นอีก นึกว่าเป็น ขอนไม้ทุกคนมันเห็ดตัวนั้น เจ๊นึกว่าขอนไม้ดูสิ ดูมันเห็ดตัวนี้ เห็นนึกว่าขอนไม้ เห็ดเด้อ เห็ดเด้อพี่น้องเอา โอ้ยแมงมันกินทุกคน เอาขาไว้ให้แมง เอาดอกไปจ้ะ โอ้เสียดาย เสียดายอีหลี ได้ดอกได้ดอก ได้ดอกก็ยังเอา แมงเยอะมากทุกคน ทำไมปีนี้แมงแบบนี้เยอะจัง เขาไม่หนาวบ่ ทำไมแมงแบบนี้เยอะมาก มีอีกบ้างเนาะ ทุกคน แม่นบ่ล่ะ ใช่ไหม มาดูกันโอ้ ดูตาเจนะ อยู่ในนี้ก็ยังเห็นเนาะ ทุกคนมองไม่เห็นเนาะเมื่อกี้ใช่ไหม <laughs> เจเห็นแตะไกลเลย นี่ โอ้โห ทุกคน น่าจะมีอีกแต่ว่ามองยากมาก น่าจะต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยกิ่งไม้ที่เขาตัดอ่ะ มันทับถมอยู่เนาะ โอ้ย คนโอ้ย เริ่มสายแล้วทุกคน เริ่มไม่ค่อยมีเวลาแล้ว เริ่มแบบว่า เหมือนจะต้องรีบกลับบ้านอะไรเงี้ย <laughs> โอ้ยเสียดายเดินต่อไม่ได้ทุกคน เนี่ยเดี๋ยวจะเก็บช่วงประมาณเนี้ย เสร็จแล้วจะต้องกลับบ้านแล้วจ้าพี่น้องคะ โอ้เสียดายจัง เดี๋ยวไว้มาเก็บวันหน้าเนาะ ไม่ได้อัดพรุ่งนี้เนาะมาเก็บต่อ ไปจ้ะทุกคน อุ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ ยังเจอ ดอกหนุ่มๆอยู่ แซ่บๆแซ่บๆหลาย ถ้าจะเอาไปทำซุปนะคะทุกคน เอาไปทำซอสเขาเรียกซอสเนาะ จะต้องเอาแบบรุ่นแก่หน่อยเบอร์2อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เบอร์2อันนี้มันหนุ่มเกิน นี่มันหนุ่มเอาไปแกงเปิดอะไรเงี้ย นี่ค่ะทุกคน ไปค่ะทุกคน โอ้ยตะกร้านั้น มันหนักแล้วเดี๋ยว เราไปต่อ คลิป หน้าเลยจ้าทุกคนจ้า ไปกันจ้าอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรคะทุกคน แงะงัดดูมันคืออะไรคะ ถุงมือก็ไม่มีเนาะ ว้ายมันเป็นเห็ดพิษหรือเปล่า เป็นเห็ดอะไรไม่รู้ค่ะทุกคน เหมือนจะกินได้มันเป็นขาม่วงๆแต่ไม่รู้อย่าไปจับเขา ไปค่ะ เจอกันคลิปถุงค่ะทุกคน ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องเจ้พาเพลินด้วยจ้าสวัสดีจ้า โอ้บรรยากาศดู มืดครึ้มนะคะทุกคน